皆さんこんにちは ในคลิปเนี่ยก็จะเป็นวิธีการถ่ายเอกสาร โดยใช้เครื่องถ่ายเอกสารที่อยู่ใน Family Mart วิธีการก็ง่ายๆ แค่จิ้มไปที่หน้าจอ เลือกรายการที่จะทำ แล้วก็เลือกว่าเป็นภาพสีหรือขาวดำ จากนั้นก็ตามด้วยไซส์ของกระดาษ แล้วก็เอากระดาษที่เราต้องการจะถ่ายเอกสารใส่ลงไปในเครื่อง ส่วนในหน้าจอก็จะโชว์ตัวอย่างว่าให้วางกระดาษเป็นแนวไหน พอเราใส่เอกสารไปเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มถัดไปที่อยู่มุมขวาด้านล่าง เอกสารที่เราใส่เข้าไปจะถูกสแกน แล้วก็ขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอ เพื่อให้เราเช็คตำแหน่งการวางว่าถูกต้องไหม ถ้าตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องก็ให้กดถัดไปที่มุมขวาด้านล่าง แล้วก็เลือกจำนวนแผ่นที่เราต้องการ ถ้าใส่จำนวนแผ่นเสร็จแล้ว ค่าใช้จ่ายก็จะเด้งขึ้นมา ส่วนค่าถ่ายเอกสารของเครื่องนี้จะอยู่ที่ประมาณ 10 เยน หยอดเงินใส่ในช่องรับเหรียญ เดี๋ยวเอกสารก็จะปริ้นออกมาให้โดยอัตโนมัติ ถ้าถ่ายเอกสารเสร็จแล้วให้กดปุ่มโอเค แต่ถ้าจะปริ้นเอกสารอื่นต่อให้กดปุ่มสีฟ้าซ้ายมือ